ว่า
ไม่ชัดแต่แรก
โอ้วันนี้ก็สวยปกติ
เมื่อคืนมาหาไบร์ทอะหน้ามืดเลยพอมา
พี่ต้องรีบไปเปิดร้านนะเน็ต
หรอ
หาเนทสวยว่ะเวอร์
เช็คเข้าไปแล้ว
แล้วเนทรู้ป่ะวันนี้เขาขายบัตรด้วย
ไปเปล่า
สวัสดีค่ะ
รู้ใช่ไหม ขาย
หรอ
ผมยืนหันข้างแล้ว
บัตรลด
เอาถ่ายบัตรลองดิ
5แถม 1
หรอไม่รู้อ่ะ
กล้องเทพอ่ะเดี๋ยวโดน
ถ้าเหลือยาวขนาดนั้นแสดงไม่ใช่
อ๋อกล้อง
วันนี้แฟนคลับมาเยอะเพราะเขามาซื้อบัตรด้วยไงบัตรรอบ
อ๋อกล้องไปญี่ปุ่นลืม
presale
หืมสีผม
นั่งสารกล้องเนาะกล้องไปญี่ปุ่นไป
ประมาณ5สีบนหัว
กล้องโกอินเตอร์เว้ย
มีครบทุกสี
เดี๋ยวหาตาเนทก่อนเมื่อกี้เห็นก้ม
มีให้โอ๋อยู่เหรอ
ขอบคุณครับ
ไม่ให้เจอ
สวัสดีค่ะ
เขาเห็นแวบ
เพราะว่าไม่ได้ทา
เขาเห็นแวบนึงโอ้ ใครนะคะ
ฉันเอง
โอ้โหเล่นใหญ่จะมัดเลย
ยังไม่มีผมสวยเลย เมื่อวานยังบอกว่าผมสุขภาพดีอยู่เลย ได้แค่วันเดียว
แฟนคลับเด็กน้อยเยอะเหรอเมื่อวาน
ผมเสียเร็วนะ
มาแต่เช้าเลย
เมื่อวานยังน้อยกว่าเมื่อวันซืนนะ
ผมเสียเร็ว
อะไรนะ
เมื่อวันซืน
ทำไมอ่ะ
ผมเสียเร็ว
เยอะกว่า
เหรอ
ผมเสียเร็ว
เพราะมันดึกวะ
ฮะ เร็วสิเพิ่งไปย้อมมาเอง ยังไม่อัพ iOS เลยเนี่ย
ไม่ต้องอัพแล้วในลองซื้อเครื่องใหม่เลย
ทำไมอ่ะ
iPhone 5s ไง
สวัสดีค่ะไม่มีตังค์หรอกค่อยซื้อ
จะไม่ต้องไปอัพไง
เนมบอกอยากได้ iPhone 5C เอาสีสีอ่ะ
5C ไม่เอาอ่ะ
พักก่อน
เอาสีสีอ่ะ
เล่น iPod ดีกว่า
อ้าวเหรอตัวเองจะเอาสีทองไหม
สวยๆนะลูกกล้อง
ไม่มืดอ่ะ
ร้อนมากอะ
เดี๋ยวพี่ทำให้ตะวัน
เก่าไว้จ้ะ
อยากอย่างนั้นใช่ไหม
ยังไงหนูก็ไม่มีรูปสวยอยู่แล้วแหละ
นาน
งานสวยอยู่
จ้า
หนูก็ทำตาม
แล้ว
ก็แต่ละท่าแต่นี้เขียนคิ้วมาแล้วเนี่ยเป๊ะมาแล้วนะเนี่ย
ที่หนู
ไอ้อะ
เขียนแค่คิ้วหนูเขียนคิ้วอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ไม่มีคิ้วออกจากบ้านไม่ได้